ครั้งนั้นอันว่าความคิดนั้นว่าถ้าว่าอันว่าบรรณศาลาของพระปัจเจกพุทธเจ้าไม่พึงมีในที่นี้ไส อันว่าชนทั้งหลายไม่พึงเหยียบซึ่งนาของเราดังนี้ได้มีแล้วแก่ชาวนานั้น อันว่าชาวนานั้นทำลายแล้วซึ่งภาชนะเป็นเครื่องบริโภคทั้งหลายอย่างบรรณศาลาให้ไหม้แล้วในการแห่งพระปัจเจกพุทธเจ้าเข้าไปแล้วเพื่อบิณฑา อันว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าเห็นแล้วซึ่งบรรณศาลานั้นอันไฟไหม้แล้วหลีกไปแล้วตามความสบาย อันว่ามหาชนถือเอาซึ่งของหอมและระเบียบมาแล้วเห็นแล้วซึ่งบรรณศาลาอันไฟไหม้แล้วกล่าวแล้วว่า อันว่าพระผู้เป็นเจ้าของเราทั้งหลายไปแล้วณที่ไหนโนเลดังนี้อันว่าชาวนาแม้นั้นมาแล้วกับด้วยมหาชนนั่นเที่ยวยืนแล้วในท่ามกลางแห่งมหาชนกล่าวแล้วอย่างนี้ว่า อันว่าบรรณศาลาของพระปัจเจกพุทธเจ้านั้นอันข้าพเจ้าให้ไม่แล้วดังนี้ ครั้งนั้นอันว่าชนทั้งหลายกล่าวแล้วว่าอันว่าท่านทั้งหลายจงจับอันว่าเราทั้งหลายอาศัยแล้วซึ่งบุรุษผู้ชั่วช้านี้ไม่ได้แล้วเพื่ออันเห็นซึ่งพระปัจเจกพุทธเจ้าดังนี้ โบยแล้วซึ่งชาวนานั้นด้วยวัตถุทั้งหลายมีท่อนไม้เป็นต้น อย่างชาวนานั้นให้ถึงแล้วซึ่งความสิ้นไปแห่งชีวิต อันว่าชาวนานั้นบังเกิดแล้วในนรกชื่อว่าอเวจีอันว่าแผ่นดินนี้หนาขึ้นแล้วสิ้นที่มีโยชน์เป็นประมาณเพียงใดไม่แล้วในนรกเพียงนั้น บังเกิดแล้วเป็นอหิเปรตเป็นที่ภูเขาชื่อว่าคิจกูฏด้วยผลอันสุกแล้วอันเหลือลงดังนี้ ตั้งแต่นี้ไปเป็นประโยคเก็ง อันว่าพระศาสดาครั้นตรัสแล้วซึ่งกรรมในกาลก่อนของเปรตนั้นนี้ตรัสแล้วว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายชื่ออันว่ากามลามกนั่นเป็นเช่นกับด้วยน้ำนมย่อมเป็น อันว่าน้ำมนอันว่าน้ำนมอันบุคคลรีดอยู่นั่นเทียวย่อมไม่แปรไปฉันใดอันว่ากามอันบุคคลกระทำอยู่นั่นเทียวย่อมไม่ผลิตผลฉันนั้น แต่ว่าในการใดอันว่ากามย่อมผลิตผลในการนั้นอันว่าบุคคลย่อมประกอบด้วยความทุกข์มีอย่างนี้เป็นรูปดังนี้เมื่อทรงสืบต่อซึ่งอนุสนธิแสดงซึ่งธรรมตรัสแล้วซึ่งพระคาถานี้ว่า ดังนี้จบเก่ง